กลางใบไม้ที่ลู่ลมบางคนอาจมองเห็นเพียงเศษกิ่งไม้เล็กๆห้อยต่องแต่งอยู่บนก้านไม้ แต่สิ่งนั้นไม่ได้ไร้ชีวิตมันคือบ้านของหนอนผีเสื้อแบ๊กเวิร์ม Bagworm หนอนตัวน้อยที่มีความสามารถพิเศษต่างจากหนอนผีเสื้อทั่วไป ตั้งแต่แรกเกิดมันเริ่มสร้างบ้านให้ตัวเองบ้านที่พกพาได้ ด้วยเส้นไหมที่ตัวมันเองสร้างขึ้นแล้วนำใบไม้กิ่งไม้หรือ แม้แต่เปลือกไม้แห้งมาห่อหุ้มจนกลายเป็นถุงที่แน่นหนา บ้านนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อนอนเล่น แต่มันคือเกราะป้องกันภัยจากศัตรู คือชุดพรางตัวจากนกที่จ้องจะกินมันเป็นอาหาร แม้จะดูช้าแต่แบ็กเวิร์มก็เคลื่อนที่ไปได้ทั่ว ขณะเคลื่อนตัวร่างของมันซ่อนอยู่ภายใน ปลายหัวโผล่แค่เพียงนิดเดียวเพื่อกัดกินใบไม้ และเมื่อมันอิ่มท้องมันก็หดตัวกลับเข้าไปปลอดภัยในโลกของมันเอง เมื่อถึงเวลาที่มันจะโตเป็นตัวเต็มวัยสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าก็เริ่มต้น ตัวเมียจะไม่ออกจากถุงเลยแม้แต่น้อย มันจะรออยู่ภายในรังรอการมาถึงของตัวผู้ ที่กลายร่างเป็นแมลงมีปีกบินมาตามกลิ่นฟีโรโมนเพื่อผสมพันธุ์ และภายในรังวัฏจักรชีวิตก็เริ่มต้นอีกครั้ง ไข่ใบใหม่ถูกวางไว้ในรังเดิม และเมื่อถึงเวลาหนอนตัวเล็กๆ ก็เริ่มสร้างบ้านของตัวเอง จากเศษไม้ใบหญ้าที่มีอยู่รอบตัวไม่มีใครสอนแต่มันรู้โดยสัญชาตญาณ แบ็กเวิร์มอาจดูเป็นเพียงแมลงตัวเล็กๆ แต่มันคือสถาปนิกแห่งธรรมชาติ ผู้สร้างบ้านด้วยชีวิต ผู้ใช้ชีวิตอย่างเงียบงันแต่เปี่ยมด้วยปัญญา และทุกถุงเล็กๆ ที่ห้อยอยู่ก็คือเรื่องราวของการเอาตัวรอด ที่ยิ่งใหญ่ในแบบของมันเอง กดติดตามช่องปุ่มเดียวไม่ให้พลาดคลิปเรื่องราวสนุกๆ แบบนี้